คำรณพารวยด้วยเกษตร ดิน อินเตอร์
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณคำรณมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรณ
ตอนนมพาณิชย์มูลค่าของมันมิได้น้อยนิด และกำลังเติบโตอยู่อย่างสุดฤทธิ์เพลานี้ไง
สระไอทอทหารยอยักษ์ทุกคนรู้จักและอ่านว่าทอไทย ปัจจุบันบ้านเราเดี๋ยวนี้มีอะไรดีๆนะ จะบอกให้
อยากเห็นบ้านเมืองเจริญ
อยากเห็นเมืองไทยเจริญ
คำรณขอเชิญร่วมมือร่วมใจ
คำรณขอเชิญและร่วมมือร่วมใจ
ประเทศไทยร่วมเชื้อชาติไทยให้
คุยกับนายกสมาคมอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์อาหารนมไทยต่อครับ คนไทยถ้าไม่เขย่าไม่กระตุ้นเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดื่ม เพราะว่าบางทีท้องหรือลำไส้ของคนเอเชียมันต่างจากยุโรปใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าบางทีเราแปลสภาพนมพวกนี้เป็นนมเปรี้ยวนมอะไรก็มีคุณค่าเหมือนกันก็ก็ดื่มได้
นั่นก็อีกทางหนึ่ง
อืม
แต่โชคดีอย่างหนึ่ง ในอดีตเราจะดื่มนมกันไม่ค่อยได้เพราะท้องเสียแต่อย่าลืมว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เขาได้กินนมโรงเรียนมาทุกวันนะ
อืม อืม อ่าฮะ
พวกนี้เหมือนฝรั่งนะเขากินนมได้สบายแต่ถ้ารุ่น
อ่าอ่า อืม
อาวุโสหน่อยโอเคอาจจะต้องกินนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตเพราะว่าน้ำย่อยอาจจะไม่มีแล้วก็อาจจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตเด็ก
ครับครับ อ่า อ่า
รุ่นใหม่นะ
อืม
ไม่มีปัญหาตรงนี้เลย
อ่าอ่าอ่า
แต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดไว้ก็คือ ถ้าเราจะรณรงค์ให้คนบริโภคนมมากขึ้น ตัวนมเองตัวเกษตรกรเองก็เป็นแรงผลักดันสำคัญ
อืม
ถ้าเขาสามารถทำนมที่มีคุณภาพดีขึ้น
อืม
มันก็เป็นแรงกระตุ้นอีกตัวหนึ่งผู้บริโภคเขาถามหาเอง
อ่า
ครับผม
ไม่ว่าการเลี้ยงไม่ว่าคุณภาพของนมอะนะ
มาตรฐานจากฟาร์มเลย
อืมอ่าอ่า
การทำคุณภาพให้ดีขึ้น
อืม อืม
ทำสารอาหารให้มากขึ้น
อืม
ปลอดภัย
อ่าฮะ
ณปัจจุบันเนี่ยบ้านเราถือว่านมปลอดภัยไม่มียาปฏิชีวนะไม่มีเชื้อที่เป็นอันตรายอันนี้ได้แล้ว
เทียบเท่ามาตรฐานโลกแล้ว
มาตรฐานปลอดภัยแล้ว
อืม
แต่ถ้าจะยกระดับไปอีกอะไรให้มีโปรตีนให้มีไขมันสูงขึ้น
อืม อืม อืม
หรือจะไปขั้นพรีเมียม อันนั้นคือก้าวต่อไป
อ่าฮะ
สุดยอดต่อไปอาจจะเป็น นมออร์แกนิก
อ่า
หรือนมอินทรีย์
อ่าซึ่งทั่วโลกก็เป็นกันอยู่แล้ว
อันนั้น ซึ่งในยุโรปในอเมริกาเขาตามหาแล้วบ้านเราก็พอมีบ้างนิดๆหน่อยๆ
อ่าอ่า <laughs>
แต่ถ้าอีก สองสาม ปีกระแสมันมา
ครับ อ่าอ่า
ถ้าเราไม่คิดตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ครับ
เดี๋ยวการว่าจะต้องไป
อ่าฮะ
import นมอินทรีย์มาจากต่างประเทศ
อ่าทั้งที่เรา
เสียโอกาส
ใช่ทั้งเราทำได้เอง
เราทำตอนนี้
ครับ
อาจจะพอดี สองสาม
อ่า
ปีข้างหน้าครับ
และสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าธรรมชาติ การเลี้ยงวัวแบบอินทรีย์ก็คือสร้างธรรมชาติอยู่ที่ไหนก็มีแต่ธรรมชาติทั้งนั้น
อันนั้น อันนั้นเป็นวิถีของไทยดั้งเดิมอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องใหม่
อ่า ครับ
การเลี้ยงวัวนมของเราอาจจะถลำไป ตามยุโรปมากเกินไปแต่ถ้าเราถอย
อืมอืม
ทำให้มันเป็นธรรมชาติผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะยากเกินไปครับ
อืม ครับ
แต่โอเคละอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ยังทำปกติอยู่ทำตลาดภาพใหญ่อยู่
อ่า
แต่ส่วนที่เขามีกำลังซื้อนมแพงนมพันนิด
อืม
ก็จะยกระดับไปเป็นนมพรีเมียมหรือนมอินทรีย์
อ่า อ่า
ก็อีกระดับหนึ่งครับ
ครับ เมื่อเรารู้ว่าคนไทยเราเนี่ยดื่มอ่าสิบห้าลิตรต่อคนต่อปีเทียบกับยุโรปอ่ะยุโรปเขากี่ลิตรกี่คน
โอ้นะเขาเป็นร้อยไปแล้วครับ เพราะว่าเขา
ร้อยกว่า
ดื่มนม
อ่าอ่า
ตั้งแต่เกิดทุกอย่างที่ทำในอาหารเขาใส่นมใส่อะไร
อืม แทบจะแช่เลยมั้งเนี่ย
<laughs> โอเค ถ้าถ้าถ้าบ้านเราบอกว่าสิบห้าเนี่ยมันเป็นนมพร้อมดื่ม
<laughs> อืม
แต่ถ้ารวมผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตชีสมาเราก็มีประมาณเก้ากิโลตีว่ายี่สิบสี่ถ้ารวมทั้งหมด แต่เมื่อเอิญบ้านเราไม่ใช่คนที่จะไปกินชีสกินเนย
อืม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 
บ้านเรายังกินกะทิกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวผัดอยู่
ใช่ใช่ใช่อ่าอ่า อ่าคนละแบบกัน
ไม่รู้จะเอานมไปใส่ตรงไหน
อ่า
แต่ต่อไปถ้าเผื่อ คนรุ่นใหม่ที่เขาดูแลสุขภาพมีการศึกษามีรายได้
อือฮึ ครับ
ยิ่งอาหารแบบยุโรปก็จะเข้ามาบ้านเราเรื่อยๆ
อ่า
มันจะเพิ่มโดยไม่รู้ตัวนะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นอาหารทางฟาสต์ฟู้ดหรือพิซซ่าอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
มันมีผลิตภัณฑ์นม
ครับ
ปน ซึ่งคนในเมืองก็จะเริ่มกินพวกนี้มากๆ
ถูกต้องครับ
ผลิตภัณฑ์นมก็จะเข้ามาสู่ชีวิตของพวกเรามากขึ้นครับ
ครับนั่นคือสังคมมันก็เปลี่ยนไปสู่ความเป็นสากลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เรื่องนมก็จะถูกใช้ถูกกินถูกบริโภคมากขึ้นมากขึ้นมันมี
อืม
ค่ายใหม่ๆไหมที่มามุ่งมามองเมืองไทยแล้วอยากจะลงทุนด้าน ธุรกิจนม
ปัจจุบันเนี่ยก็มียักษ์ใหญ่บริษัทข้ามชาติ สี่ห้า บริษัทที่เป็นฐานอยู่นะครับ ยักษ์ใหญ่และหลายบริษัทที่เขาขายผลิตภัณฑ์นมมาให้บ้านเรา พอเขาเห็นช่องทางว่าอนาคตถ้าเผื่อตลาดทางนี้โตแทนที่เขาจะขนข้ามน้ำข้ามทะเล เขาอาจจะมองดูว่ามาลงทุนตรงนี้ หรืออาจจะลงทุนใกล้ๆบ้านเรา
นมไทยไม่กลัวนมนอกพี่จึงขอบอกขอบอกน้องเอ๋ยนมไทยคุณภาพมากจังเลย นมนอกนั้นเว้ยมันแค่หางนมอย่าชมว่าดี
โออะโออะโอ โอโอโอ สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่นมไทยนมดีและมีอนาคตสดใสแต่เกษตรกรจะหยุดพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานมิได้ไง I will tell you นายกสมาคมผลิตภัณฑ์อาหารนมไทย
นายกสมาคมอุตสาหกรรม ผลิตภัณฑ์อาหารนมไทย
<laughs>
แต่เรียกสั้นๆว่าอุตสาหกรรมนม
แค่นี้พอ
ถ้าในวงการเขาเรียกสมาคมนมใหญ่ กับพวกนมโรงเรียนสมาคมนมเล็ก
<laughs> มีสองสมาคม
สมาคม
<laughs> นมมีนมใหญ่กับนมเล็กนะสมาคมเนี่ย
นมใหญ่คือนมพาณิชย์นมเล็กก็คือพวกนมพาร์ทที่ทำนมโรงเรียนครับผม
<laughs> อ่า อ่าแต่คนก็จะชอบนมใหญ่ ส่วนใหญ่
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปล
ครววส คำรณ หว่างหวังศรีพรดกส พารวยด้วยเกษตร เกษตรที่เกี่ยวข้องกับวัวนมและนมพาณิชย์ ปรินปริน
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
เจ้าอยู่สูงสุดซอยดังเดือนลอยละลอง
วันก่อนเข้าไปเยี่ยมชมสำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานที่ปากเกร็ดนนทบุรี
กระต่าย
เป็นอาคารเก่าโบราณสามชั้นไม่มีลิฟต์ พนักงานธุรการประหยัดพลังงานการส่งหนังสือด้วยการใช้เชือกชักเอกสารในตะกร้าแทนการเดินขึ้นลง มอมอไม่เมื่อยขอรับ
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมศักดินาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้า มารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อ